ต้องหาทางปรูฟให้มันอุปทานนี้มันวางทั้งหมด บางอันก็ใช้ปัญญาพิจารณาเข้าไป แต่รวมความแล้วถ้ายังมีอุปทานคาอยู่ จิตมันไม่ลง นี่คือวงสอง
เหมือนเมื่อวานนี่แหละค่ะหลวงพ่อพอได้โทรไปหาสามีแค่นั้นเลยค่ะ ลงเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเราคิดไปเอง
ระแวงอุปทานพวกนี้
อืม
ต้องวางให้หมด เนี่ยอย่างสมมติว่า เป็นบุคคลที่เราติดต่อกันถ้าเราระแวงก็โทรไปคุยเลย
อืม
ติดต่อเพราะตอนนี้มันง่ายสมัยพระพุทธเจ้าไม่มีโทรศัพท์ด้วยอ่ะใช่ไหมจะวางไง
อืม
แต่อย่างเงี้ย ก็เคลียร์ใจกัน
อืมเคลียร์ใจกันจริงๆค่ะหลวงพ่อ
เพราะถ้าเราเห็นว่าวงนอกทั้งหมด เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นไปตามกรรมเป็นอิทัปปัจจยตา
อืม
เราจะไม่ถือสีถือสาอะไรแล้ว
อืมอืมใช่
เห็นไหม จะไม่มี เสียเหลี่ยมอะไรก็ไม่มีแล้วอะเพราะมันเคลียร์หมดแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
มันก็เคลียร์ได้อะ ถ้าเคลียร์มันก็จะว่าง
อืม
แล้วเราก็จะเกิดเมตตาเขาทุกของเขายังติดอยู่ในวงนอก เราก็ ส่งอวยพรไปได้เต็มๆมันเคลียร์มันให้หมด
อืม
คือรวมความแล้วคนที่อยู่วงสองที่จะวางอุปทานขันธ์ห้าเนี่ย เราไม่มีความลับแล้ว
อืม
ไอ้ความลับนี่แหละ ก็คือใจมันปิด
ที่มัน โอ้
พอใจปิดมันเข้าข้างในไม่ได้
โอ้ ค่ะค่ะเข้าใจเลยค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็ หาจังหวะวางที่มัน ถูกกาลเทศะ
อืม
บางทีตรงอย่างนี้งี้จะคุยกันหรือ
อืม
จะ ทางศาสนาคริสต์เขาใช้สารภาพบาปอะ
อืม
เคลียร์ใจ
โอ้ยค่ะ
เขาก็แอพพลายไปทางนู้น
ค่ะ
แต่คือให้เคลียร์ใจ ให้มัน
อืมค่ะ
ว่างให้มันบาง
อืม โอ้อย่างเมื่อวานได้คุยแล้ว มันตัดเลยค่ะหลวงพ่อตัดความที่แบบ ยัง ความกังวลนะคะหลวงพ่อพอคุยกันแบบนี้โอ้ยสบายใจเลย
ใช่ไหม พอคุยแล้วสบายใจแล้วเราก็เอาเวลาที่กังวลไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะเอามาเดินทำได้ตั้งเยอะแยะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่กังวล
ใช่ค่ะ
พอถึงระดับที่ว่า เราตัดวงนอกหมดแล้วเนี่ยเรามองอะไรเราก็ไม่ได้ คิดอะไรไปทางอกุศลอยู่แล้ว
อืมใช่
ใช่ไหมล่ะ หมดแล้วอะไม่มีอกุศลแล้วแต่นี้ตรงนี้ไอ้ตรงที่ จะปล่อยวางตัวไอ้ตัว อุปทานตัวเนี้ย ต้อง มีหัวหน่อยคือต้องมีปัญญาหน่อย
อืม
ไม่ใช่ว่าไอ้จังหวะที่จะเคลียร์ใจไอ้นั่นยังหัวปักหัวปั๊มอยู่คุยก็ไม่รู้เรื่องก็ไปคุยทำไม
อืม
เห็นไหมมันไม่ได้เกิดประโยชน์
อืม อืม
ก็ต้องรอ
รอให้เขา รอให้เขา ปกติ
เนี่ยก็ เคลียร์แล้วมันก็จะว่าง
อืม
แล้วบางคนก็ยังมาติดอยู่ที่เงื่อนของความรักที่ไม่ลงตัว
อื
นะ
มอืมอืม
เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ต้องเคลียร์อีก
อืม
เพราะว่าไอ้ตรงเคลียร์ก็ต้องหาจังหวะอันหนึ่ง แล้วเคลียร์ไอ้ตรงความรักที่ไม่ลงตัวเนี่ย
อืม
มันเป็นความรักที่มีอัตตา
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นความรักที่มีแต่เมตตาที่ไม่มีอัตตาแล้วเนี่ยจะเข้าสู่วงในแล้วเนี่ย มันจะมีแต่ความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
อืม
แต่ถ้ามีอัตตาเมื่อไหร่มันจะไปกามมาลง มันจะไปอย่างนั้น ก็ลองพิจารณาดู
ค่ะค่ะให้มันเออ
อันนี้มันก็เป็นรายละเอียดแล้ว
อืม
นอกจากใครติดเงื่อนไหน แล้วไม่รู้ยังไงก็ไม่ลงหัวชนฝาแล้วมาคุยกัน
อืมโอ้มาตรงนี้คือใช้ใจอย่างเดียว
มาถึงตรงนี้จะเข้าใช้ใจอย่างเดียวแล้วอย่างปู่วันนี้หน้าใสกว่าเมื่อวาน
<laughs> ลงน้ำ ติดต่อกันแล้วเนาะ 2 วันแล้วค่ะ 2 วัน
เนี่ยหน้าก็ดูเนี่ยอย่างเงี้ยหน้ามันบานไม่ว่านี่หน้ามันกังวล
อืม
ไอ้ตัวกังวลนี่แหละ
อืม
ไปอุปทาน
อืม
เดี๋ยวอย่างงู้นกลัวอย่างนี้ไปอย่างนั้น
อืม
มันก็เกิดจากความคิด
ใช่ แต่ตอนนี้เราไปดับความคิดเลยยังไม่ได้
ค่ะ
เพียงแต่ ค่อยๆเอาเหตุผล
ไปสร้าง
ประคองมันแต่ไอ้คือเหตุผลเนี่ยคือไอ้ตรงที่เราเคลียร์กันได้เนี่ยเคลียร์ซะ คุยได้คุย แล้วมันก็จะเบาหมดนะ
หรือจากความกลัวก็เข้าไปพิสูจน์มันอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร
แต่ตรงพิสูจน์อะต้องหากาลเทศะที่เหมาะสม บางที ยังไม่ สอนศีลไม่กินกันไอ้นั่นก็ยังหัวฟูอยู่ก็จะไป เคลียร์กับมันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันต่อ <laughs> ต้องดูจังหวะ นิ่มๆแล้วก็เคลียร์ เนี่ย ค่อยๆจนกระทั่งใจมันสบายว่าง
อืม
ๆว่างๆเนี่ย มันจะไม่มีความคิดมันจะหยุด เพราะไอ้ตัวอุปทานเนี่ยมันจะดึงให้เกิดความคิด เพราะเดี๋ยวเรา ไอ้ความคิดอันนี้คือความคิดหยาบ เดี๋ยวไอ้ความคิดละเอียดที่อยู่ที่ใจอ่ะ ที่เราจะต้องวางตัวนู้น แต่ไอ้ตัวนี้พอกอยู่ เลยเข้าไม่ถึงตัวนู้น
อืม
เนี่ยแล้วก็ดูไป วางกรอบข้างนอกออกไปเรื่อย
อืม
ก็ดูที่เอาแค่ชีวิตปกติเนี่ย ถ้าเราเคลียร์ใจ อะไรที่มัน เอาเท่าที่เคลียร์ได้ก่อน ให้เหลือน้อยที่สุด เราจะเห็นว่าใจมันโล่งสบาย เห็นไหมเหลือใจถ้ามีเมตตาเข้าไปใจมันก็จะฟู
อืม
แค่นี้แต่นี้เมื่อวงนอกเข้าใจเรียบร้อยแล้ววงเนี้ยอิ่มเอิบเบิกบานมันจะละเอียดกว่า พอมันละเอียดกว่าก็เนี้ยก็ทำเคลียร์ไปเรื่อยคือวงนี้เป็นวงเคลียร์อุปทานอย่างเดียวแล้ว จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย เหลืออุปทานขันธ์ห้า เฮ้ยทั้งหมดนี่มันหลอกกูทั้งหมดเลย <laughs> นั่นเอง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง เหลือ ละเอียดตัวสุดท้ายคือ ร่างกาย ก็คือตัวเรา ตัวเราก็ยังไม่จริงอีก หรือใครจะเถียงว่าจริง ตัวเราจริงไหมปูว่า
ตอนนี้คิดว่าจริงอยู่
จริงอยู่เหรอแขนนี้จริงใช่ไหม โอ้ยแขนเนี่ยรู้เปล่ามันเซลล์ข้างนอกมันตายทุกวินาทีอะ และข้างในมันก็ดันขึ้นมา จริงไหม แล้วตกลง ที่เราว่าจริงอะไรเราว่าไอ้แขนนี้จริงมันจริงตรงไหนอ่ะ มันจริงตรงผิว พอผิวมันตายทุกวินาทีมันก็ไม่จริงแล้ว ร่างกายตกลง มันตายทุกวินาทีหมดเลย แล้วมันก็ทำข้างในขึ้นมา แล้วมาเอาอะไรมาทำอาหารที่เรากินเนี่ยแหละเอาไปทำ ตกลงร่างกายเรายังไม่ใช่ของจริงเลย งั้นเมื่อเราไม่จับร่างกายร่างกายไม่ใช่ของจริง คืออุปทานมันต้องวางมาเรื่อยๆก่อนนะ นี่วางหมดไม่หมดไม่เป็นไรเราคอย เข้ามาหาร่างกาย ดูซิได้ไหมถ้าได้ก็คือ อุปทานที่ยังวางไม่หมดมันเบาแล้ว แต่มันก็ทำให้ยากในการเข้า ถ้ามีมาก เนี่ยเราเข้ามา เนี่ยตอนนี้แหละคือตอนที่วาง อุปทานทั้งหมดแล้ว และสุดท้ายตัวกรอบตัวสุดท้ายคือ อุปทานขันธ์ห้า และอุปทานขันธ์ห้านี่มันเกี่ยวเนื่องไปทางสายใยอะไรต่ออะไรด้วย คือที่เราเรียนรู้มาหมดแล้วเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย วางให้ได้ แต่ตอนแรกเนี่ยในคนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ภาวนา มันแน่นไปหมดเลยตรง
อืม
ไฟไปไฟมา
อืม
เหมือนสายโทรศัพท์ในกรุงเทพแหละ
ไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อน
<laughs> อีลุงตุงนังไปหมด แล้วพอมันวางไปหมดแล้วคือวางลงดินไปหมดแล้วก็มาใสปิ้งไหม แล้วมันไม่มาไฟแล้วมันก็ใสปิ้งสบาย พออยู่สบายชิวๆแบบนี้เข้าต่อไปหาจิต
อยู่สบายชิวๆก็คืออิ่มเอิบเบิกบาน
ใช่ และอิ่มเอิบเบิกบานตอนนี้กับอิ่มเอิบเบิกบานก่อนวางอุปทานเนี่ย
เหมือนแบบ
เป็นคนละระดับ
คนละเลเวล
เพราะฉะนั้นเวลาคนอยู่ กำลัง ลบลาฆ่าฟันอยู่กับวงนอกอยู่ แล้วบอกก็อิ่มเอิบเบิกบานแล้วแล้ว มันต้องซ้ำกันตั้งหลายที แล้วมันต่างกันยังไงต้องทำมาอธิบายได้ไหมไม่ได้
แล้วถ้าเราปล่อยอิ่มเอิบเบิกบาน ไปอย่างนี้แต่เราไม่ที่นี่เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยมัน
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ที่นี่เดี๋ยวนี้ คือเราต้องใช้อิ่มเอิบเบิกบานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราป้องกันประคองมันไว้ มันเป็นพลังในการทำงาน อิ่มเอิบเบิกบานตรงนี้คือพลังมรรคนั่นเอง เอางี้มันต่างกันยังไงไหมอิ่มเอิบบานวงนอกเนี่ย มันยังติดรูปเป็นตัวตัวอยู่ นั้นเวลามันทำมรรคมันก็จะ ท่องเอา ปิติหัวใจเต้นยังเป็นหัวใจเต้นหัวใจก้อนๆลมออกอะไรเงี้ย นะแต่เราบังคับให้มันทำไปก่อน พอเข้ามาอีกวงหนึ่ง นี่มันปล่อยแล้วรูปเสียงมันปล่อยตัวตนไปแล้วไอ้ตัวเนื้อ กายเนื้อมันปล่อยอยู่วงนอกอ่ะ มันเป็นธาตุสี่เป็นนิจังทุกขังหน้าต่างนะปล่อยแต่นี้ปิติหัวใจเต้นลมหายใจออก มันจะ เป็นลมออกได้ดีขึ้น มันไม่แบบพะวงติดลม พุทโธหรือติด เข้าสั้น ออกยาวอะไรตามนะมันจะไม่ติดถ้ายังสั้นๆยาวๆอยู่มันติดอยู่วงนอก
อืม
ติดอยู่ที่กาย พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็เป็นแค่ลม
อืม
ลมก็แทนกายเขาเรียกว่ากายในกายก็เกิดขึ้น เข้ามาอยู่วงในวงที่สองเนี่ย อิ่มเอิบเบิกบานก็จะละเอียดขึ้น เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
พออิ่มเอิบเบิกบานละเอียดขึ้นมันไม่ถือกายไม่จับกายหยาบแล้วไม่ยึดเห็นกายหยาบเป็นสามข้อนะอยู่วงนอก แล้วจากนี้จะเข้าไปอิ่มเอิบเบิกบานข้างในเนี่ยวางอุปทานต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่จับกาย ละเอียด คือไปอยู่ข้างในแล้วมันจะเหลือแต่อิ่มเอิบเบิกบานที่เป็น หัวใจเต้นปิติกับหัวใจเต้นลมออกมันไม่เอาสาระแล้ว มันปล่อยลมคือปล่อยกาย
อืม
แล้วมันละเอียดเข้าไปถึงขนาดนี้
อืม
แต่หมายมันมีอยู่ไหมมีถ้าเราลึกดูให้มีเปล่าลมต้องมีเพราะไอ้ขันตัวนี้มันยังไม่ตายเพราะเราปล่อยขันธ์ห้าจริงแต่ปล่อยไม่ได้สนิท
อืม
มันยังมีไอ้ตัวขันเนี่ย ตามเข้าไปอยู่รูปขันน่ะ
อืม
มันก็จะมีปิติหัวใจเต้นลมออก ที่ค่อนข้างจะไม่ปรากฏตัวเท่าไหร่แต่เห็น
มันเบามาก
เบามาก มันก็จะเหลือแต่ ปิติกับหัวใจเต้นเป็นหลัก
อืม
พอปิติหัวใจเต้นตอนนี้ก็อิ่มเอิบเบิกบาน พอที่นี่เดี๋ยวนี้ดูที่มันวางอะไร
พ่อ process ตัวนี้มัน
มันวางหัวใจเต้นตรงเนี้ยปุ๊บหัวใจเต้นมันจะวาง
โอ้
<laughs>
เออ
ตรงหัวใจเต้นหาแล้วมันเหมือนกับ ไปเลยค่ะหลวงพ่อเหมือนกับสติไม่มีเลย
ก็ไปก็เราก็เข้าใจแล้วมันก็กลับมาใหม่เพราะเรายังไม่ตายจริงหัวใจเต้นหยุดไม่ได้
อืม ใช่เหรอ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ
อืม
ไม่เราให้เข้าใจว่าตอนจังหวะหัวใจไม่เต้น
อืม
เราได้เห็นอะไรบ้างอันนี้พูดเป็นแบบฟิสิกส์
อืม
<laughs> แต่ที่จริงถ้าเรามัวจะไปจ้องตัวหัวใจไม่เต้น ทำไม่ได้เ
ไม่
ใช่
พราะอันนั้นมันเป็นการ
ได้
บังคับ
ใช้กายภาพ
อืม
เพราะตรงนี้มันใช้จิต
อืม
อืม
ลึกเข้าไปมันใช้จิต
เห็นสภาวะถ้า หัวใจเต้นไม่มีแล้วเหมือนกับว่างอะไรไม่รู้นะคะ
ก็ได้ละก็ต้องว่างอย่างนั้นนะแต่นี้เราก็ไม่แต่ถ้าใจเรายังไปสังเกตหัวใจเต้น
อ๋อ อืม
ก็
ไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้
อ๋อมันวางหัวใจเต้นมันวางเอง
เราต้อง มันวางเองโดยการ
อืม
ที่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
สุดท้ายมัน
ก็ที่นี่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นคือตอนที่ มันอิ่มเอิบเบิกบานอันข้างในเนี่ย เราทำไปก่อนด้วยเราถึงข้างในยังเราก็ดูถ้าอิ่มเอิบเบิกบานนั้นมันสบายหมดแล้ว
อืม
สบายหมดแล้วเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวดูที่ถึงแล้วจริงไหมมันจะมีติ่งนิดๆที่
อืม
จากนี้ไปเดี๋ยว ทำอะไรต่อเอ๊ะเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่เนี่ยไอ้ติ่งตรงเนี้ยมันมีอยู่ติ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสังขาร
อืม เออ
ไอ้ติ่งตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมจังหวะหัวใจเต้น
ใช่
อืม
อืมอืมใช่ใช่
แล้วกลับมาใหม่
ก็มันกลับหมุนอยู่ไง
อืม
ไอ้ติ่งตรงเนี้ยงั้นเราก็มองว่าที่นี่เดี๋ยวนี้
อืม อืม
พอที่นี่เดี๋ยวนี้เหมือนมัน เขาเรียกว่า มันเป็นสมาธิ
อืม
ไม่ใช่สมาธิธรรมดา สมาธิธรรมดามันยังดูหัวใจเต้นเป็นปกติอันนี้มันเข้าไปบังคับหัวใจไม่ให้เต้น
อืม
อื
อืม
ที่นี่เดี๋ยวนี้ มันป๊อก
มัน
ล็อกไว้เลย
เข้าไป
อืม
มันไปล็อก
อืม
ที่นี่ ไอ้ตัวนี้ก็คือ มันเป็น ที่ในสัมโพชฌงค์ก็เรียกว่าสมาธิสัมโพชฌงค์
อืม
คือมันต่างกับสมาธิธรรมดาถ้าเดินจิตอย่างนี้จะเห็น
อืม
ใช่
แต่ถ้าอ่านตำราไม่เห็นไม่รู้
อืม
ว่าต่างกันยังไงสมาธิที่เราทำกับสมาธิสัมโพชฌงค์
อืม
อืม
ปรากฏว่าสมาธินั่นคือจดจ่อนู่นใช่ไหม
อืม
จดจ่อธรรมดาดูจะมีเป็นสมาธิ รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยเป็นสมาธิ
อืมอืมอืม
อันนี้สมาธิ
ประมาณนี้
บังคับทุกอย่างให้มันหยุด
เออโอ้เข้าใจแล้วค่ะเพราะว่าตอนที่นิทำมาแล้วมันเหมือนกับเหมือนสังขารมันเยอะที่คุยพอตอนนี้คือสังขารมันน้อย
อืม พลังมันเยอะ
น้อยน้อยน้อย
มันก็เริ่มเหมือนเข้าล็อกนะคะหลวงพ่อประมาณนั้น
มันจะเข้าล็อก
ค่ะ
อืม
หัวใจเต้นจะหยุด
เออ
เสี้ยว นาทีหรือวินาที
วิวิวิ
อืม
ไอ้นั้น ปึ๊กมันก็จะเห็น คือมันต้องเข้าด้วยความรู้สึกแต่เข้าด้วยบังคับไม่เข้าไม่ได้
อืม ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นสังขารไปแล้ว
ถ้าระหว่างวันถ้าจิตเราไม่มีตัวอิ่มเอิบเบิกบานประคองแล้วขยะไม่เยอะนี่มันเข้าง่ายค่ะหลวงพ่อ
อืม
ค่ะ นั่นแหละถึงเห็นเลยว่าเออมันลักไก่ไม่ได้เพราะ
อ๋อ
ตัวใจเป็นตัวเปิด
นะเนี่ยทำความเข้าใจตรงนี้
อืมอืม
แล้วพอ อิ่มเอิบเบิกบาน ที่นี่ พอมันนิ่งแล้วเนี่ย
อืมอืม
มันนิ่งเนี่ยมันยัง จ้องที่จะคิดนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
มันจ้องที่จะไปต่อ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้มันเลยเลิก
อืม อืม
ว่าอยู่ทำไมมันถึงวกไปวนมาอยู่ตลอด
นั่นแหละ
เราต้องให้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่งเห็นเลยว่าจับทางเขาได้แล้วเห็นเลยว่าถ้าจิตมันเริ่มราบเรียบนี่มันจะง่ายง่ายในเหมือนกับเราไปหันเกลียวนะคะหลวงพ่อ
อืม
ก็แค่นี้แหละ
เออแค่นี้
<laughs> ค่ะ
แต่ทำยาก
เออใช่